ตี 5นะครับ ก็ไปออกหน่วยโควิดอีกแล้ว โอ้ยหนักหน่วงเหลือเกินนะ แต่ก็ อันนี้มันเข้ามาตั้งแต่ วันนี้นะครับ ก็มีของให้เข้ามาได้ชื่นใจหนึ่งอย่าง นะครับ จาก Star Fan Toy นะครับ ซื้อมา 960 มั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ เป็นตัวอะไรมาดูกัน อันนี้ไม่ได้ใช้ขาตั้งกล้องนะครับ ถือกล้องมือเดียว อาจจะ สั่นๆกุกกุกกักกักเลยนะ มืดด้วยไม่มืด โอเคนะครับ อาจจะต้องวางมั่งมือถือ นะขอกรีดกล่องนะครับ เปิดกัน ฮีแมนตึ๊ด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  ตึ๊ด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 โอ้โหแน่นหนาโอเค นะครับ โอเคเปิด กลับมาก่อนมืดหนึ่งคน <laughs> ไม่ได้ใช้ขาตั้งกล้องนะก็เลยต้องวางบ้าง นะครับ Star Fan Toy นะครับ ซื้อมาตัวเดียว นะครับ สารภาพเลยตอนแรกจะซื้อของคุณถาปนนท์ แต่ถาปนนท์เขาขายหมด <laughs> แต่เขาขายถูกกว่า แต่ว่า Star Fan Toy ก็ ขายแพงกว่า แล้วแต่ราคานะไม่ได้ว่าใครถูกใครผิด จะตั้งราคาขายไงอ่ะ ก็เลยเอาวะจัดดีกว่าก่อนที่มันจะหายไป นะครับ มันเป็นนินจานะ มาดูกัน3 คน0ไลค์สวัสดีครับสวัสดีครับ ใครวะนั่น ดูมสวัสดีครับดูม นะก็หอบ bubble มาสวยงาม ขอวาง นะฮะไม่ได้ใช้ขาตั้งกล้องใช้มือถือเอา วางแป๊บหนึ่งโอเค โอเคโอเค นะครับสำหรับเด็กๆนะก็คงยาวเลยนะเรื่องปิดเทอมโควิดมันหนักหน่วงมากตอนนี้ นะครับก็อยู่บ้านนะอย่าไปไหน ถ้าไปไหนก็ใส่หน้ากาก2 ชั้น 3 ชั้นใส่มันเข้าไป นะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ แล้วก็วัคซีนก็เริ่มทยอยฉีดกันแล้ว โอเคนะโอ้โอ้โอ้ย โอ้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 สวยอยู่โอเคครับเรียบร้อยมาดูกัน สำหรับนินจอ นะ ก็คือ figure นินจานั่นแหละนะครับแต่มันเป็นชื่อว่านินจอ JOR นินจอ The Evil Warrior Evil Ninja Warrior เป็นนินจาที่ชั่วร้ายนะฮะ Master of the Universe นะในโลกของอีเทเนียฮีแมนก็มีนินจาด้วย นะครับจริงๆแล้วเนี่ย มันเกิดขึ้นมาเพราะอะไร เพราะในช่วงนั้นนะเป็นช่วงท้ายๆแล้วของเรื่องของฮีแมนที่จะก่อนที่จะเลิกฉายไป นะครับเป็นเรื่องของการมาของ Power Ranger นะครับซึ่งมี ใน movie เนี่ยจะมีพวก Power Ranger เนี่ยใส่ชุดนินจาด้วยแล้วค่อนข้างจะฮิตนะ เรื่องของนินจาก็เลยมีตัวละครตัวนี้เกิดขึ้นใน โลกของ Master of the Universe ด้วยนะครับแต่ว่าอันนี้เป็น body ของ Skeletor แต่ตัวนี้ไม่มีในการ์ตูนนะแต่มีใน mini comic ที่แถมกับ figure นะครับเป็น body ของ Skeletor ก็จะดูเป็นเท้าแบบ เท้าสัตว์ประหลาดแบบนั้น นะฮะ เท้าสัตว์ประหลาดมือก็มีแบบเงี่ยงๆมันก็ทำเป็นประมาณว่าเป็นถุงมือถุงเท้าไป นะครับแต่ว่ามันก็ดูเป็นเหมือนกับมันไม่ใช่มนุษย์อ่ะเป็นเอเลี่ยนนะครับแต่เป็นนินจา นะครับซึ่งตัว figure สมัยก่อนนะมันจะมีชุดผ้าเป็นผ้าแล้วก็ถอดหมวกได้แต่นี้ถอดไม่ได้ นะครับก็ ที่พี่อยากได้ตัวนี้ซื้อมาเนี่ยเพราะว่ามันเข้าคู่กับเจ้า Scarecrow ที่พี่ซื้อมาละ นะ Scarecrow เป็นตัวที่เรืองแสงในที่มืดน่ะมันคู่ ใน mini comic มันออกมาคู่กัน นะก็ไม่ได้รู้ไงสมัยก่อนหรอกเพิ่งรู้ <laughs> เพิ่งไปตามประวัติว่าเจ้านี่มันมาอย่างไงเป็นมาอย่างไงก็เลยรู้ นะครับ artwork ด้านหลังก็สวยงามนะฮะมีตัวนี้มันชื่ออะไรที่ลืมนะแคมแชมป์ แคมแชมป์นะแล้วก็อันนี้เป็นนินจอ แล้วก็อันนี้เป็นคิงแรนดอร์มั้งเป็นพ่อของฮีแมนนี่แหละ นะฮะอ้าวสวัสดีครับ ฮาร์ปเหรอฮาร์ปทอยสวัสดีครับฮาร์ปทอย Channel นะครับก็ สวัสดีนะครับทั้ง3คน2ไลค์ นะฮะแล้วก็ artwork ของเขาจะมีความนูนๆด้วยนะนูนๆนะฮะ แล้วก็ comic book นะครับอาวุธของเขานี่มี3อย่างมีธนูมีดาบมีนันชกุ กระบอง2ท่อน นะครับสำหรับ wave นี้ก็ ทำไมพี่เฉยๆกับมันก็ไม่รู้เจ้าสตาร์โทสเนี่ย แต่ก็คงซื้อแหละแต่ว่าก็ไม่ได้รีบอยากได้อะไรมากแต่ว่าตัวที่อยากได้ใน6ตัวนี้ก็คือ เจ้านี่นะแต่ยังไม่เห็นเลยมีขายอยู่ก็ขายหมดไปละก็คือเจ้าไตครอปนะ ครับตัวนี้นินจอนะครับตัวนี้ฮอแดกซื้อไปแล้ว นะครับก็มีตัวนี้ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ตัวนี้มันมีตั้งแต่เว็บแรกละ2ตัวนี้ยังไม่มีนะก็ค่อยๆหาไปเรื่อยๆนะฮะ สำหรับเดือนช่วงเดือนนี้รู้สึกว่าซื้องานนี้เยอะมากซื้อไปตั้ง4 5 6 7ด้วยกัน7ตัวด้วยกันนะครับตอนนี้เป็นอีก2ตัวยังไม่มาน่าจะพรุ่งนี้แหละ นะครับก็อันนี้ก็จะหลุดก็ช่างมันเถอะโอเค นะปกติตัวนี้มันจะหลุดแต่นี่มันยังเกือบหลุดแต่มันจะหลุดง่ายเพราะว่าถ้าเกิดแขวนมันก็จะหายไป แขวนเนี่ยมันก็จะหล่นบนพื้นไปเขากวาดทิ้งไป <laughs> นะฮะแต่พี่ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากแต่ยังอยู่ก็ปล่อยไว้ก่อน นินจอนะครับ ก็ เดี๋ยว เฉพาะ wave ล่าสุดเนี่ยมันมีเข้าที่ Toys R Us บ้านเราแล้วนะครับเห็นคนถ่ายรูปมาโชว์ นะครับไม่ใช่ wave นี้นะ wave ล่าสุดจะมีพวกตัว Merman เวอร์ชัน Lord of Power แล้วก็ Evil-Lyn ชุดสี ผิวออกเป็นสีขาวๆเนื้อๆนะแล้วก็มีเจ้าตัวที่พี่สั่งมาเนี่ย คือ เฟเกอร์แล้วก็ฟิสโตนะลองไปดูนะถ้าใครอยู่แถวๆ Toys R Us ลองไปดูมีลงอยู่ นะฮะก็ไม่แน่ใจว่าจะย้อนกลับไปเว็บก่อนหน้านี้ด้วยหรือเปล่า นะอาจจะมีนะคอยดูกันแล้วกันก็ดีนะที่ลงห้าง คือถ้าลงห้างราคามันจะถูกนะครับราคาน่าจะ600กว่าบาทถ้าจะไม่ผิด แต่ว่าตัวนี้พี่ซื้อมาก็900กว่าบาททีเดียวนะครับก็แพงหน่อยเพราะว่ามัน ก็อยากได้อะไม่อยากรอละแบบโอ้โหมัน นะพูดตรงๆงาน Marvel Legends เนี่ยหาง่ายกว่าเยอะ นะครับอาจจะเพราะตัวแทนจำหน่ายบ้านเรามันยังเอาเข้ามาน้อยอ่ะ นะครับมีคิ้วมีอะไร นะตาดำๆเนี่ยนะมันดูแบบถึง evil evil ความชั่วร้ายอะไรเงี้ยนะ ก็มาโฟกัส โอเคนะครับใครสนใจก็ลองหาดูใน Facebook นี่แหละนะครับแล้วก็ใน ห้างนะลองไปดูที่ Toys R Us ได้เลย นะครับคุณต้องได้สักตัวแหละและแน่นอนตัวที่ออกมาทุก wave ก็คือ ตัว He-Man ตัวนี้กับ Skeletor ตัวนี้ ซึ่งมันจะต้องมีออกมาทุก wave เพราะอะไรเพราะว่าถ้าคนไม่มีคู่นี้มันก็ไม่อยากจะเก็บต่อใช่ไหมล่ะ นะครับซึ่งมันออกมาทุก wave นะพี่ก็ยังอยากได้คู่เลย นะครับแต่ว่าตัวก็คุณต้องเข้าใจว่าเอ๊ะทำไมบางทีไปดูแล้วทำไมไม่มี He-Man ไม่มี Skeletor วะ ก็เพราะคนบางคนเขาเก็บแค่ He-Man แค่ Skeletor ก็มีเยอะนะ มันก็เป็นตัวที่คุณต้องการแต่มันก็ออกเยอะเหมือนกันนะก็ถ้าคุณรีบไปก็อาจจะได้คู่นี้มาเก็บไว้ นะครับแล้วก็ตัวต่อไปนะ ครับ Star Troos อันนี้อยากได้เหรอไตคอป โอเคนะฮะเท่านี้แหละสำหรับการเปิดพัสดุเดี๋ยวพี่จะพักผ่อนแล้วพรุ่งนี้ออกแต่เช้ามืด ออกไปตรวจโควิดนะครับ See you again next time my friend. Thank you for watching. Bye bye. 4ไลค์ขอบคุณครับ